น่าจะครบแหละ
ครับก็หลังจาก ทำการรื้อนะครับเมื่อวานวันนี้ก็ เอาออกมาทุกส่วนแล้วครับ รื้อท่อนเครื่องท่อนเกียร์ท่อนท้ายนะครับชุดคานหน้า นะครับ รื้อออกหมดแล้วครับ จดรายการก็น่าจะ หลายนะครับหลายรายการอยู่สี่ห้าหน้านะครับอันนี้คร่าวๆนะครับ แค่ชุดอะไรภายในบางส่วนนะครับอันนี้ยังไม่รวมชุดข้างนอกนะครับ <coughs> เกียร์ก็เกียร์ก็ไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับเกียร์ ก็เฟืองโอเคอยู่นะครับได้เปลี่ยนเช็คอย่างอื่นปกตินะครับไม่ได้ช้ำมาก ท่อนท้ายก็ <coughs> มีแต่เปลี่ยนพวกปลอกพวกเช็คเฟืองท้ายนะครับสะโพกซ้ายขวานะครับแผ่นเบรก สะโพกซ้ายขวาเป็นลูกปืนเปลี่ยนซีลครับเช็ค ปรับเฟืองท้ายใหม่นะครับ อันนี้คือเพิ่งรื้อเสร็จนะครับ สะโพกซ้ายขวาครับเพิ่งรื้อเสร็จนะครับอาจจะดู สกปรกหน่อยนะครับอาจจะ นี่ครับฝาไฮนะครับนี่ก็เช็คใหม่หมดเลยนะครับ เช็คให้ใหม่ทุกจุดเลยนะครับ ชุดเฟอร์นิเจอร์ที่กองไว้นะครับ รื้อทั้งคันนะครับก็คืออย่างนี้ครับ อะไหล่เครื่องยนต์นะครับนี่ครับพวกอะไหล่เครื่องยนต์พวก ฟาลารินนะครับ พวกกระเดื่องวาล์วนะครับต่างๆหม้อนงหม้อน้ำพวก แผงออยอะไรก็ใช้ไม่ได้แล้วครับต้อง เอาออกเลยนะครับไม่จำเป็น ครับปั๊มนมปั๊มน้ำเสื้อสูบ <coughs> ลูกสูบนะครับชุดลูกสูบ อ่างก้นแข้งนะครับ ทุกอย่างครับได้ทำใหม่หมดเลย ครับเสื้อสูบก็ต้องได้ตีปอกใหม่หมดเลยนะครับ <coughs> เพราะว่าคันนี้เคยทำเครื่องมาแล้วสองรอบนะครับ ไซส์ชาร์ปของก้านนะครับก็จะเป็นไซส์สามสิบนะครับ ข้อไซส์อกนะครับจะจะเป็น ไซส์ standard อยู่นะครับ จะเยอะตรงข้อก้านหน่อยครับจะเยอะหน่อย ชุดกระบอกเลี้ยวพวกต่างๆก็คือเรารื้อใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะปรับ เฟืองท้ายแล้วก็ตัดต่อตรงนี้ใหม่ครับเพราะว่า เขาทำมาไม่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยมันโยกหมดเลยครับหลวมหมดเลย นะครับ ก็ ต้องปรับใหม่หมดเลยนะครับเฟืองเฟืองท้ายสลิปคลัตช์ต่างๆข้างใน นะครับ รื้อหมดเลยนะครับพวกทำทุกปืนเทอร์น้ำหนักใหม่ นะครับเปลี่ยนอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ ข้อเบี่ยงก็ครับที่วางอยู่นะครับ <coughs> ก็จะหนักตรงท่อนเครื่องครับชุดคานหน้านะครับ ชุดคานหน้าท่อนท้ายนะครับระบบไฮดรอลิกนี่ก็จะทำเยอะหน่อย แต่ท่อนเกียร์ก็จะน้อยกว่าเพื่อนนะครับเพราะอะไหล่เดิมยังสมบูรณ์อยู่ นะครับ แล้วก็อะไหล่ชุดภายนอกก็จะเปลี่ยนเยอะ เยอะอยู่ครับ ชุดปั๊ม เอ ซี ก็ยักไม่ขึ้นแล้วครับ ใช้ไม่ได้แล้ว พวกไดสตาร์ทอะไรก็ต้องไล่เช็คดูครับจะใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ มอเตอร์พวงมาลัยก็ไม่รู้ว่า มันจะเบาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับต้องลองดู ก็เห็นมันรั่วซึมเยอะเลย ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนดีกว่าครับ ซ่อมไม่คุ้มครับ <coughs> อะไรก็ ชุดซ่อมก็พอๆกับซื้อใหม่ครับสู้ซื้อลูกใหม่ใส่ดีกว่าครับจบเลย ส่วนปั๊มเชื้อเพลิงก็ รถจอดนานนะครับมันก็ต้องได้เช็คใหม่ ครับ ตัวนี้ ปั๊มเชื้อเพลิงครับปั๊มเฮด เนี่ยหลวมนะครับแกนหลวมเยอะมากเลย ครับ หลวมเยอะเลยครับต้องเช็คใหม่ทั้งลูกเลย ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะพังด้วยหรือเปล่านะครับเฮด ครับต้องดูอีกทีหนึ่งต้องขึ้นแท่นดูนะครับ ฝาสูบก็ทำใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนวาล์วดีเสียหลอดทำใหม่เลย ทำบาวาหมดเลย นะครับ ครับให้ดูคร่าวๆนะครับจากเมื่อวานที่อัปเดต <coughs> อัปเดตให้ดูนะครับว่าเรารื้อ เป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ดูครับคร่าวๆบรรยากาศ การทำงานนะครับ เพิ่งพักเที่ยงกันนะครับ ช่างเพิ่งพักเที่ยงกัน นี่ก็รื้อหมดแล้วครับก็เตรียม เอาอะไรที่ เสียหายนะครับบางส่วนที่ต้อง ใช้ได้นะครับก็เข้าโรงกลึงนะครับเข้าโรงกลึงตีปอกเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ ทำฝาสูบใหม่นะครับ อะไรบางส่วนที่เข้าเข้าโรงกลึงก็เตรียมไว้แล้วครับ ชุดฝาไฮเราเช็คใหม่หมดครับเดี๋ยวถอดปั๊มแดงมาดูให้หมดเลย พวกแป๊บต่างๆก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วมันดูเบี้ยวเบี้ยวหมดแล้วครับ ให้ดูนะครับคร่าวๆ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนำรถมาเช็คก็ จะเช็คเป็นจุดก็ได้นะครับจุดไหนที่ดีแล้วก็ไม่ต้องเช็คจุดไหนที่ไม่ดีแล้วก็เช็คไปตามจุดนะครับราคาก็ว่ากันไปตามจุดนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งเช็คทั้งคันเลยนะครับก็ ตามสภาพหน้างานนะครับว่าความเสียหายจะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเรารื้อทั้งคันมันก็ จบกว่านะครับ ถ้ารถมาอย่างนี้มันก็ต้องรื้อทั้งคันนะครับ แต่ถ้ารถเราดีอยู่แล้วก็อย่างที่ว่าครับรื้อเป็นจุดเอาแล้วก็ ส่งมาทำสีบิวก็ได้ครับมีลูกค้าสอบถามมาอยู่นะครับ รถดีอยู่แล้วก็เช็คเป็นจุดนะครับแล้วก็ อาบน้ำใหม่ปะแป้งนะครับ ทำสีประกอบใหม่ก็สวยแล้วครับ อันนี้นะครับให้ดู พวกซุ้มคลัตช์แผ่นคลัตช์ก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจอดนานครับกลัวมัน มันเสื่อมสภาพนะครับ พวกแผ่น นะครับ ข้างในห้องเกียร์ก็จะทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลย นะครับ ถ้าล้างประกอบใหม่ก็จะเลี่ยมเลยครับ ล้างให้สะอาดเลยครับ ท่อนท้ายครับ <coughs> ก็จะมีเฟืองขับตัวนี้ครับที่ ไปขับสองเพลาข้างบนเนี่ยตัวเนี้ย จะบินเยอะหน่อยครับเฟืองตัวนี้จะบินเยอะเพราะทำงานหนักครับ พวกแหวนล็อกเดือยหมูอะไรก็จะหลวมหมดเลยนะครับ ต้องปรับใหม่หมดเลย ก็ทำทั้งคันนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ รายการอะไรก็นี่คร่าวๆนะครับ ประมาณห้าหกหน้าแล้วครับ ก็หลายรายการนะครับ เป็นสิบสิบรายการแล้วครับร้อยร้อยเป็นร้อยรายการแล้วครับ อย่างว่า ทุกจุดเลยนะครับ ถ้าไล่ให้ฟังก็คงไม่หมดนะครับ ครับดุมซ้ายขวาก็ต้องได้เช็คลูกปืนดู ลูกปืนลูกอะไรให้ใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ